นี้เราจะมาติดตามติดชีวิตของเจ้าหนูแฮมสเตอร์ นะหายไปไหนนะ ใครก็ได้ช่วยเม้นบอกทีว่าหนู หนูแฮมสเตอร์เจ้าคิงนี่หายไปไหน หาไม่เจอเลยอะหายไปไหนอะ โอ้คุณแม่กำลังนอนหลับอยู่ สามแปดสี่แปด แล้วก็สองแปด นะวันนี้เราก็จะทำคลิปยาวสักที หลังจากที่ทำช็อตมาตั้งแต่เริ่ม ทำช่อง YouTube ห้องที่เล่นไปที่ไหนเลย คุณแม่ตื่นแล้ว โอ้ น้ำเต็มนะเมื่อวานทำไมเห็นเต็มเห็นไม่เลยล่ะ ถ้ามีคนมาจ่ายให้อะ อ๋อ น้องทำไม อะไรคะ หลบ โอเค อืมแค่นี้ก่อนนะ ค่ะมันร้อนมากเลยบ้าง ไม่ถูกร้อน ร้อนมากเลยดูสิมีลมอยู่แต่ว่า ร้อน แล้วอย่าลืมเม้นบอกด้วยนะว่าเจ้าคิงหายไปไหน หาไม่เจอเลยอะหายไปไหนนะ